จับเพิ่มอีกหนึ่งสำหรับแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกให้ซ้อนุชแฟนของโจยมนินทร์โอนเงินสองล้านเรื่องราวเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ จากการเปิดเผยของทนายเก่งที่เป็นทนายเหตุเรื่องเกี่ยวกับ การหลอกโอนเงินของซ้อนุชให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ที่ซ้อนุช โอนเงินให้แก๊ง นี่นะครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลังจากนั้นทางโจยมนินทร์เขาพบกับตำรวจ แผนกอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับมีความคืบหน้าโดยตลอดหลังจากนั้นก็มีจับ หลังจากนั้นก็มีการออกหมายจับเพิ่มไปสามคนจับไปหนึ่งคน รอบแรกนะครับเป็นผู้หญิง อ้างว่า รับจ้างเปิดบัญชีเพียงห้าร้อยบาท เมื่อนี้นะครับวันที่วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางทนายเก่งเปิดเผยว่า ทางตำรวจสภ.โกสุมพิสัยได้จับผู้ต้องหาเพิ่มอีกหนึ่งรายนะครับที่เกี่ยวข้องกับการ โอนเงินของซ้อนุช เป็นผู้ชายนำตัวมาที่สภ.แต่การจับครั้งนี้สิโยงไปถึงตัวการใหญ่บอหรือสิได้เงินคืนบอก็ต้องติดตามต่อไปนะครับ ก็ทำความเข้าใจก่อนก่อนว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่มีเป็นขบวนการใหญ่นะครับ การรับจ้างให้เปิดบัญชีบ่แม่นว่าสิจ้างไปเปิดบัญชีเลยสิมีการเชื่อมต่อกันหลายคน เป็นต้นว่านายกไปจ้างนายขอ ให้ไปจ้างนายข้อเพื่อเปิดบัญชีนะครับมันก็สามทอดแล้วนะครับแต่การจับเทื่อนี้ บ่ฮู้ว่าเป็นขบวนการ ในการรับจ้างเปิดบัญชีซื่อๆหรือเป็นขบวนการอื่นที่เกี่ยวข้องบ่ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องสาวไปถึงตัวการใหญ่ได้แน่นอนนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้โจยมนินทร์นะครับ ให้สามารถ จับคนร้ายตัวการใหญ่ให้ได้แล้วก็ได้เงินคืน ถึงสองล้านบาทที่เสียไปนะครับ ใครมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถ คอมเมนต์เข้ามาได้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้าจะมาพบกันใหม่สวัสดีครับ